แผนรายได้ True Idea Sharing Platform ตำแหน่ง Dealer รับค่าแนะนำ 5% ตำแหน่ง Super Dealer รับค่าแนะนำ 7% และตำแหน่ง Master Dealer รับค่าแนะนำ 10% และมีสิทธิ์รับ Unilevel 2% อีกถึง 5 ชั้น ตัวอย่างเช่น ตัวเราไปแนะนำนาย A ซื้อ Voucher ในราคา 1,000 บาท ตัวเราจะได้รับค่าแนะนำทันที 100 บาท เมื่อเกิดการซื้อ Voucher แล้ว ระบบจะจับขึ้นไปด้านบน หาตำแหน่ง MD และจ่าย 2% ให้กับตำแหน่ง MD สูงสุดถึง 5 ชั้น ชั้นที่ 6 ขึ้นไปจะไม่รับ 2% ระบบจะจ่ายให้กับ MD ที่อยู่ในชั้นที่ 5 เท่านั้น และนี่คือแผนรายได้ของ True Idea Sharing Platform ที่ทำง่ายๆ ได้เงินเร็ว